ทุกคนคะ ทุกคนอย่าเพิ่งทานโปรตีนและวิตามินผสมสมุนไพรจีนสำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะกล่องนี้เข้าไปนะคะ ถ้ายังไม่ทราบว่าโปรตีนกล่องนี้จะทำให้ ทุกคนนอนหลับสบาย หลับลึกและก็ตื่นขึ้นมาสดชื่น ถ้าทานตอนเช้าจะทำให้เรารู้สึกอิ่มท้องได้นาน และถ้าทานตอนออกกำลังกายก็จะทำให้เราออกกำลังกายได้นานมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญเลยค่ะ โปรตีนกล่องนี้นะคะ มีทั้งวิตามิน มีทั้งกรดอะมิโนจำเป็นในร่างกาย ที่ร่างกายต้องการแต่ไม่สามารถสร้างขึ้นมาเองได้ และโปรตีนกล่องนี้ยังมีสมุนไพรจีนผสมอยู่ด้วย เพื่อปรับสมดุลของร่างกาย ปรับฮอร์โมนของร่างกายของผู้หญิงของเรา จะทำให้เรานะคะ จะทำให้เราสดชื่นจากภายในสู่ภายนอก ผิวพรรณที่เปล่งปลั่งขึ้น และที่สำคัญที่สำคัญมากๆสำหรับผู้หญิงวัยอย่างเรานั่นก็คือความแห้ง เพื่อนๆมีความแห้งไหมคะ ตัวนี้นะคะจะทำให้น้องของเราชุ่มชื้นไม่แห้ง และก็กิจกรรมคู่รักของเรานั้นจะสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีปัญหาเหล่านี้ รับโปรตีนกล่องนี้ไปทานได้เลยนะคะ รับรองค่ะ ทุกทานแล้วทุกคนจะหลงรักนะคะ รับโปรตีนของเราไว้ไปดูแลร่างกายสุขภาพก่อนที่จะเกิดปัญหาเหล่านั้นขึ้นมานะคะ